สวัสดีครับ เว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นเกรียงไกร สวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่า เวลาประมาณหกนาฬิกาห้าสิบนาที มื้อนี้สิมาเว้าจา เรื่องบักนาวในสภาพที่อากาศร้อนและก็แห้งแล้งผิดปกติ เป็นห่วงพี่น้องที่ปลูกบักนาวคือกันโดยเฉพาะปลูกในปลอกส้วม ที่ปิดฝาร่องก้นเอาไว้ กรณีแบบนั้นที่ปลูกแบบนั้นสิเจอปัญหาหลายก็กรณีที่ปลูกลงดินหรือปลูกด้วยปลอกส้วมที่บ่ปิดฝาท่อ สวนที่ปิดฝาท่อนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเลยบักนาวที่มีความเหี่ยวใบสิกรอบเข้า สุดท้าย เกิดความวิตกกังวลกับหดน้ำหดน้ำเข้าไปหลายๆ หลายต่อหลายเข้า แสงแดดเผาเข้ามาตอนเที่ยงๆตอนบ่ายๆตอนแลงๆเนี่ย สิเฮ็ดให้ น้ำที่ขังอยู่น่ะมีความร้อนร้อนสุดท้าย บักนาวก็สิยืนต้นตาย ภายในบ่เกินสามถึงห้ามื้อ นี่แหละคือข้อเสียของการปลูกบักนาวในวงบ่อแล้วก็ปิดฝาท่อ แต่ว่าข้อดีก็มีคือกันก็เฮ็ดให้การบังคับออกนอกฤดูง่าย แต่ควรที่มีองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่งว่าณปัจจุบันเนี่ยอากาศมันมีความ ร้อนและก็แห้งแล้งหลายอีหลีผิดปกติอีหลี ผู้ที่ปลูกฝาท่อ ผู้ที่ปลูกโดยปอกส้วมและก็ปิดฝาท่ออยู่ข้างล่างถ้าเป็นไปได้ก็ลองเบิ่งนะครับ ดันออกแล้วก็เอาฝาท่อ ถ้าดันบ่ไหวก็ใส่แม่แรงดันเอา ดันเสร็จแล้วก็เอาฝาท่อฝาปิดท่อน่ะออกซะ ก็เช็ดให้ บักนาว ใบเหี่ยวแห้งหรือกรณีมันร้อนเกินไป และกรณีที่ยืนต้นตายนะก็สิน้อยลง อยู่ในสวนของผม บ่ได้ปิดฝาท่อก็เลยบ่มีปัญหาแต่ขณะนั้นก็ยังมีปัญหาว่า ในสภาพณปัจจุบันเนี่ยบักนาวเริ่มออกดอกอีกชุดแล้วออกดอกหลายพร้อม บักนาวออกดอกช่วงนี้เป็นเป็นโอกาสดีของผม การเฮ็ดบักนาวช่วงนี้เขาเรียกว่าการเฮ็ดบักนาวหลังฤดูดีจังไดถ้าบักนาวออกดอกช่วงนี้ ก็สิดูแลง่ายยากนิดนึงตอนนี้ แต่ว่าอีกต่อมาอีกจักเดือนสองเดือนผมก็สิบ่ค่อยได้ดูแลอีกต่อไปแล้วก็เนื่องจากว่า มันเข้าสู่ฤดูฝนแล้วการหดน้ำบักนาวก็สิน้อยลง แต่ว่าขายได้ราคากับบ่สูสีกันกับบักนาวนอกฤดู แต่การดูแลการใส่ปุ๋ยการหดน้ำน้อยลง เพราะว่ามีเทวดาซอยมีธรรมชาติเขามาซอยแล้ว แต่ว่าขณะเดียวกันในปัจจุบันเนี่ยช่วงระหว่างที่บักนาวออกดอก ดอกหลายอีหลีเนี่ยช่วงนี้ ก็ต้องแก้ไขปัญหา บางต้นผมต้องใช้วิธีฉีดพ่นน้ำอยู่ในสวนตอนกลางวันที่แดดจัดๆเพื่อหยังครับ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ภายในสวนนอกจากสร้างความชุ่มชื้นแล้วก็สิเป็นการล่อแมลง ล่อนกเข้ามา นกเข้ามากินแมลงแมลงเข้ามาผสมเกสรให้บักนาวอันนี้แหละคือการสร้างบางต้นโดยเฉพาะบักนาวเป็นเกรียงไกรนอกจากที่ผมบอกว่าอยู่ในสวนแล้วผมจะใส่ สปริงเกอร์หรือการฉีดพ่นฝอยละอองน้ำให้มันเป็นฝอยแล้ว บักนาวเป็นเกรียงไกรผมก็ใส่วิธีฉีดล่างใบ ผมไม่ได้ฉีดตอนกลางวันผมฉีดตอนเย็นเย็นตอนค่ำๆจังหน่อยฉีดล่างใบ ให้ใบได้พ่อน้ำให้ใบเจอน้ำให้ใบมีความชุ่มชื้น ก็เช่ให้ใบบักนาวนี่เขียวสดใสอยู่ตลอดเวลาหมายถึงว่าผมสร้างธรรมชาติแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้สุต้นเด้เฮ็ดได้บางต้นเฮ็ดได้เฉพาะต้นบักนาวที่มีราคาแพงๆ ที่คิดว่าสิมี คุ้มค่ากับราคาที่เฮาลงทุนไปบ่แม่นเป็นบ้าที่ไปเฮ็ดเอาหดเอาซุมื้อซุเว้นเนี่ยมาเบิ่งบักนาวเอาเบิ่งอีกจักนิดนึง บักนาวสิเกิดหลายรุ่นเขามาเบิ่งใกล้ๆจักน้อยนึงก็ได้ครับ อันนี้รุ่นนี้ ถ้าอากาศแรงเกินไปหลังผสมเกสรติดแล้วอาจสิร่วงหล่น นี่มีบักนาวเนี่ยทุกข้อทุกซอกทุกมุมเนี่ย กำลังออกดอก บางโตบางบางงาก็ติดหน่วย บางงี้บางกิ่งก็ติดหน่วยแล้วบางกิ่งก็ติดออกดอก เอาเบิ่งถ้าเบิ่งทางนี้อีกทีนึงที่นี่ นี่ ในลักษณะบักนาวแบบเนี้ยครับ อ่ะ อ่านะเบิ่งบักนาวลักษณะบักนาวแบบนี้สิขาดน้ำบ่ได้ น้ำเป็นหัวใจสำคัญน้ำเป็นปัจจัยหลัก ถ้าขาดน้ำไปเพียงมือเดียวนะผมใส่คำว่าเพียงมือเดียวท่านสิเสียใจไป ตลอดฤดูการผลิตได้เนื่องจากว่าการขาดน้ำช่วงที่บักนาวกำลังออกดอกแบบนี้หรือว่าติดหน่วยอ่อนแบบนี้เนี่ย สิเฮ็ดให้ดอกแล้วก็หน่วยอ่อนนี่ร่วงหล่นได้แม้แม้สิบอกว่าสิมีสารสิมีฮอร์โมนสิมีหยังกระสร้างสิมาซอยให้ยืดขั้วขยายผลซอยบ่ได้ครับถ้าน้ำบ่เบี้ยงพ่อบ่มีน้ำแล้วก็สิบ่มีหยังที่ซอยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็คือองค์ องค์ประกอบสำคัญน้ำแล้วก็ ปุ๋ยทางใบก็คือค่อยเป็นองค์ประกอบรองลงมามันต้องสัมพันธ์กันทั้งสองส่วน บักนาวอีกอย่างหนึ่งหลายสวนก็สิเป็นก็คือใบปลายใบแห้ง ขอบใบแห้งเข้าไปอันนั้นแหละก็บ่ต้องตกใจผมเคยบอกไปแล้วว่ามันบ่เป็นโรค สาเหตุอาจจะเกิดจากความแห้งแล้งที่มันแล้งเกินไป แล้วก็ท่านก็ไปใส่ปุ๋ยซะ ต้นไม้หรือต้นบักนาวนี่กันไปดูดปุ๋ยขึ้นไปมันเป็นความเข้มที่มันขับออกทั้งปลายใบหรือว่าการฉีดพ่นสารเคมีที่ลักษณะเข้มข้นเกินไปที่เฮ็ดให้ปลายใบหรือใบใหม่บ่บ่เป็นโรคบ่ต้องตกใจโชคดีอย่างหนึ่งนะคันความแห้งแล้งจังซี่ที่เฮ็ดให้บักนาวนี่ อ่าบ่เป็นโรคแข้งเกอร์ เพราะฉะนั้นเฮ็ดให้เฮาประหยัด การใช้สารเคมีอ่าฟังกุลานสิมาบ่ต้องไปคุ้มบ่ต้องไปหยังเพราะว่าความแห้งแล้งจังซี่แข้งเกอร์บ่ชอบแต่ว่าสิ่งที่ชอบตามมาก็คือเพลี้ยไฟ บักนาวที่ออกดอกบางต้นออกดอกบางต้นหรือเป็นเป็นบักนาวหลายรุ่น การดูแลอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ใส่สารเคมีอยู่เนื่องจากว่าถ้าฉีดพ่น มาป้องกันรักษายอดก็จะเฮ็ดให้ บักนาวที่ออกดอกอยู่น่ะ ถือสารเคมีเข้าไปแมลงหรือเกิดความร้อนแมลงก็บ่มาผสมเกสรเกิดความร้อน มันมันก็จะต้องได้ความ ชำนาญพอสมควรในการสังเกตสังกาในการมันตรวจสอบหรือว่ามันสิป้องกันแก้ไข กรณีอย่างสี่กันคืออย่างที่ผมบอกอะครับว่ามันมีข้อดีและก็ข้อเสียในตัวของมันเอง สวนบักนาวณปัจจุบันเนี่ยผมมองมองว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดเดียวที่กำลังสิสร้างรายได้แก่ผู้ที่ปลูกแต่ว่าเห็นเขาปลูกแล้วร่ำแล้วรวยบ่ต้องไปปลูกบ่ต้องไปเฮ็ดนำเขาจนไปเฮ่อจนเฮ็ดข้าบ่มีความชำนาญในการปลูกบักนาวแล้วผมบอกว่าอย่าปลูกนะ แล้วก็อีกอย่างนึงการปลูกบักนาวมันใส่เงินใส่ทุนใส่ความรู้พอสมควรคันสิมีเงินครึ่งๆกลางๆมีเงินอยู่ครึ่งก้อนบ่มีเงินเต็มก้อนแล้วสิไปเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด ถ้าเฮ็ดแบบนั้นบ่ต้องเฮ็ดถ้ามีความพร้อมแล้วค่อยมาปลูกเด้อบักนาวเด้อ ถ้าบ่มีความพร้อมให้ปลูกจากห้าต้นสิบต้นไปสักก่อนเลี้ยงลูกไปแล้วค่อยขยายพันธุ์แล้วค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเอาแบบนั้นดีกว่าแต่ว่าอยู่ๆนี่ว่าอยากปลูกปลูกที่หลายๆเลยทุนก็บ่มีความรู้ก็บ่มีอันนั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊งบ่ว่าเห็นปลูกแล้วได้ผลผลิตดีได้ได้ได้ราคาสูงก็อยากเฮ็ดบ่มีอาชีพอื่นแล้วอาชีพนี้เพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้รายได้หลายโอ้ยไปเบิ่งแล้วอ่อนซ้อนเพิ่นหลายนั่นบ่ต้องถ้าคิดแบบนั้นเป็นการคิดผิดสำหรับการเกษตรองค์ประกอบสำคัญในการปลูกบักนาวมันมีหลายอย่างประกอบกัน การปลูกลงดินก็ดีการปลูกปอกสวมก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปลูกบักนาวที่จะเป็นปลูกหลายๆอีหลีเนี่ยปลูกเป็นอาชีพอีหลีเนี่ยจะต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนซะก่อนต้องตึกตรองให้รอบคอบเงินทองซุมือนี่มันแหงหายากไปยิบยืมพี่น้องรู้แต่ว่าเขาสิไปยิบยืมนี่เขาบ่ไปใกล้เฮาพุ่นเด้ อันนี้เป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ถ่ายทอดให้ยามมื้อเช้า ในภาคการเกษตรแบบนี้เอามื้อนี้ครับ ขอได้รับความขอบคุณจากผมครับนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ